สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องราวพระประวัติของพระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุประดิษฐ์ กรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธร ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาน้อย ธิดาของพระอินทร์อภัย ซึ่งเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยทรงประสูติเมื่อวันพุธเดือน 6 แรม 14 ค่ำปีวอก ตรงกับวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2367 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 เมื่อแรกประสูตินั้นทรงมีพระยศเป็นเพียงหม่อมเจ้าสุประดิษฐ์ พระโอรสในพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ หลังจากทรงประสูติได้เพียง2 เดือน พระบิดาได้เสด็จออกผนวช พระองค์ทรงมีพระเชษฐาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันหนึ่งพระองค์คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านพวงศ์ กรมหมื่นมเหศวรศิววิราช ต่อมาเมื่อพระบิดาทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี นามว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมเจ้าสุประดิษฐ์ และพระเชษฐาของพระองค์จึงได้รับการสถาปนาเลื่อนพระยศขึ้นเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ โดยหม่อมเจ้าสุประดิษฐ์ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าสุประดิษฐ์ และภายหลังพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นกรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธร กำกับราชการกรมพระคลังมหาสมบัติ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุประดิษฐ์ กรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธร ทรงเป็นต้นราชสกุลสุประดิษฐ์ พระองค์ทรงมีหม่อมทั้งหมด 3 คน มีพระโอรส 5 องค์ และพระธิดา 9 องค์ รวมทั้งสิ้น 14 องค์ โดยมีพระธิดา 1 องค์ได้รับการสถาปนาเลื่อนอิสริยยศจากหม่อมเจ้าขึ้นเป็นพระองค์เจ้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุประดิษฐ์ กรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธร สิ้นพระชนม์เมื่อวันพฤหัสบดีเดือนอ้าย ขึ้น 13 ค่ำ ตรงกับวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2405 สิริพระชันษา 38 ปี